ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ภาคประชาชนและเครือข่ายสื่อมวลชนร่วมกันจัดกิจกรรม รวมหัวใจคนรักแผ่นดิน รวมน้ำใจคนเพชรบูรณ์สู่ชายแดน เพื่อช่วยเหลือทหารและผู้ประสบภัยจากเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยสามารถระดมเงินบริจาคได้กว่า 80,000 บาทภายในเวลาเพียง 9 ชั่วโมง กิจกรรมจัดขึ้นที่ลานกิจกรรมห้างโลตัส สาขาเพชรบูรณ์นำโดยนายชัยยง ชัยปัน ผู้อำนวยการ สวท.เพชรบูรณ์พร้อมกลุ่มคนของแผ่นดิน นักดนตรีท้องถิ่นและจิตอาสาหลากหลายเครือข่าย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระดมสิ่งของจำเป็น และเงินสนับสนุนทหารแนวหน้า รวมถึงประชาชนในศูนย์อพยพจากเหตุปะทะชายแดน ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา ตลอดทั้งวันมีประชาชนทยอยนำสิ่งของมาร่วมบริจาคอย่างต่อเนื่อง ทั้งข้าวสารอาหารแห้ง มุ้ง ผ้าห่ม เสื้อผ้าและยา รวมถึงเงินสดที่เปิดรับบริจาคโปร่งใสต่อหน้าสาธารณชน รวมยอดบริจาคทั้งสิ้น 88,517 บาท 50 สตางค์ภายในเวลาเพียง 9 ชั่วโมง เงินและสิ่งของทั้งหมดจะถูกส่งต่อผ่านกองพลทหารม้าที่ 1 โดยพลตรีกิดากร จันทรา ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 1 มอบหมายกับพันเอกสาธิต ไวยทยานนท์เป็นผู้ดำเนินการส่งมอบต่อให้กับทหาร และผู้ประสบภัยตามแนวชายแดน กิจกรรมครั้งนี้สะท้อนพลังความร่วมมือของชาวเพชรบูรณ์ที่รวมใจกันส่งต่อกำลังใจ และความช่วยเหลือไปยังด่านหน้าของชาติในยามเกิดวิกฤตอย่างแท้จริง
ก็ในวันนี้ในส่วนของกองทัพบกแล้วก็รู้สึกมีความดีใจแล้วก็ที่คนเพชรบูรณ์ได้มีน้ำใจมาร่วมกันนะครับ ร่วมกันบริจาคแล้วก็เห็นใจทางทหาร ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นหน้าที่อยู่แล้วว่าทหารเนี่ยจะมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยแล้วก็ดูแล กำลังดูแลประชาชนนะครับ ก็ขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลให้ดีที่สุดในเรื่องของปกป้องอธิปไตยในหน้าที่นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับกับการที่ได้บริจาคร่วมกันครับ ขอขอบคุณชาวเพชรบูรณ์ทุกท่านครับ ขอขอบคุณในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ